สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้นะผมก็อยู่กับผมนุกเกอร์นะฮะเป็นตัวแทนจากบริษัทเพิ่มพูนคอนสตรัคชั่นนะฮะวันนี้นะฮะก็จะมารีวิวบ้านชั้นครึ่งนะฮะทรงปั้นหยานั่นเองนะผมซึ่งจะมีฟังก์ชันอยู่ที่ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวและ หนึ่ง ห้องโถงแล้วก็จอดรถนะครับผมอ่าด้านในจะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าเข้าไปดูกันอ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับผมบ้านหลังนี้นะครับผมซึ่งจะมีความกว้างอยู่ที่ เก้าจุดห้า เมตรนะครับผมแล้วก็ความลึกนะฮะอยู่ที่ สิบ เมตรนั่นเองนะฮะ ถ้าใครจะสร้างบ้านหลังนี้นะฮะก็ต้องมีเนื้อที่อยู่ประมาณหน้ากว้าง สิบห้าคูณสิบห้า นะครับผม สิบห้า เมตรคูณสิบห้า นะฮะหลังนี้นะผมก็จะมี บันไดนะผมลูกตั้งอยู่ที่ สาม ขั้นนั่นเองนะครับผม สาม ขั้น บ้านหลังนี้จะยกสูงอยู่ที่อ่าเจ็ดสิบเซนนะครับผม เจ็ดสิบ เซนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะครับผม อ่าระเบียงนะครับผมระเบียงด้านหน้านะผมตรงนี้นะฮะระเบียงด้านหน้าจะมีความกว้างนะผมทั้งหมดนะฮะอยู่ที่ หก เมตรนะครับผมแล้วก็ความลึกของเขานะฮะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับผมเดี๋ยวตามเข้ามาเลยฮะ ตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นม้านั่งนะครับผม เป็นม้านั่งครับ อันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามานะผมเราก็จะดีไซน์ให้เป็นม้านั่งนะครับผมเพื่อรับบรรยากาศด้านหน้าบ้านนั่นเองนะครับผมแล้วก็ด้านหน้านะผมเราก็จะตกแต่งเป็นอ่าเสาแต่งนะครับผมทั้งหมดสองเสานะครับผมเสาใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ตรงระเบียงหน้าบ้านนะฮะตามด้วยหินกาบด้านล่างนะครับผมส่วนด้านบนก็ตกแต่งเป็นไม้ระแนงนะครับผมแล้วก็ใส่ อ่าไม้ไม้ฝารอบนอกนะครับผมเป็นอ่าสีน้ำตาลให้เป็นลายไม้นั่นเองนะครับผม อย่างไรก็ตามนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนะผมว่าจะมีลักษณะเป็นแบบไหนนะผมก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะผมเราก็จะมาดู งานอลูมิเนียมนะผมประตูหน้าบ้านนะครับผมประตูหน้าบ้านนะฮะลูกค้าเลือกเป็นประตู สีบานนะผมเลื่อนสองบานนะฮะเลือกเป็นขอบอลูมิเนียมเป็นสีดำนั่นเองนะฮะแล้วก็มีราวจับนะครับผมเป็นสีเงินนั่นเองนะครับผมอ่า มาเดี๋ยวเปิดเข้ามานะผมแบบกว้างๆอย่างนี้ พอเข้ามานะผมเราก็จะมาเจอกับ ห้องโถงนั่นเองนะผมซึ่งห้องโถงตัวนี้นะผมก็จะมีความกว้างอยู่ที่หกเมตรนะครับผมความลึกของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้า เมตรนั่นเองนะครับผมอ่ะตรงนี้ก็ ลูกค้านะผมก็เอาเป็น โซฟาไม้นะผมตาม step ม้านั่งเป็นไม้นะครับผมมา มามาวางตรงนี้นะครับผมแล้วก็โซนฝั่ง ตรงกลางบ้านนะผมต้องบอกอย่างนี้ว่าจะมีหน้าต่างนะผมทั้งหมดสามบานเป็นหน้าต่างบานผลักนะผมเพื่อที่จะเปิดรับลมนะครับผมรับลมรับแสงนั่นเองนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ติดตั้งไอ้เจ้าตัวมุ้งลวดด้วยนะผมตัวนี้ก็เปิดนะเปิดเข้ามาด้านในนั่นเองอ่าแล้วก็ฝั่งนี้นะผม ตัวนี้จะมีหิ้งพระนะผมอ่าขึ้นอยู่กับเจ้าบ้านจัดสรรนะครับผมว่าจะให้หิ้งพระอยู่โซนไหนนะผมแล้วก็หันหน้าไปทิศตะวันออกนั่นเองนะครับผมส่วนห้องโถงนะฮะก็อีกฝั่งหนึ่งจะมีกระจกนะผมเป็นหน้าต่างนะฮะบานเลื่อนแบบนี้นะครับผมเพื่อที่จะรับลมนะฮะกว้างๆเลยดูสิ อ่าลมก็จะโฟเข้ามานะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูห้องที่หนึ่งกันนะครับผมห้องนอนห้องที่หนึ่งนะผมจะมีความกว้างอยู่ที่ สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า เมตรนั่นเองนะเดี๋ยวตามผมมาครับ อ่านี่คือห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับอ่า ห้องนอนห้องนี้นะครับผมก็อย่างที่แจ้งไปว่ามีความกว้าง สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า เมตรนะสามารถวางเตียงนอนนะผมตรงนี้นะฮะ เป็นเตียงนอนห้าฟุตนะครับผมแล้วก็บิวตู้เสื้อผ้าสองบานนะผมเป็นตู้เสื้อผ้านะผมแล้วก็ตามด้วยโต๊ะเครื่องแป้ง สามารถวางตรงนี้ได้แบบสบายเลยนะครับผม อ่าส่วนห้องนี้นะผมก็ ตัวนี้ทางบริษัทนะผมติดตั้งแอร์ให้กับลูกค้านะครับผม แถมแอร์หนึ่งตัวเลยนะครับผมแล้วก็ตามด้วยเครื่องทำน้ำอุ่นอีกสองเครื่องนั่นเองครับ ไปเดี๋ยวไปดูห้องถัดไปนะครับ เสร็จจากห้องนอนห้องที่หนึ่งแล้วนะครับผมเราก็จะมาเจอกับห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำตัวนี้นะเป็นห้องน้ำ ใช้รวมกันโซนด้านล่างนะครับผมห้องน้ำตรงนี้นะครับผมก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า คูณ สอง เมตรนั่นเองครับเดี๋ยวเข้ามาดูด้านใน อ่า สำหรับโซนแห้งนะผมเรามาดูโซนแห้งก่อนนะครับผมโซนแห้งนะฮะด้านหลังเราก็จะก่อเป็น top นะฮะเอาไว้วางแชมพูขวดแชมพูต่างๆขวดครีมอะไรอย่างนี้นะผมแล้วก็ส่วนอ่างล้างหน้าลูกค้าก็เลือกเป็นเป็นแบบแขวนนะผมเป็นอ่างแบบแขวนมี ก๊อกแล้วก็ตามด้วยกระจกเงานะครับผมตัวนี้ทางบริษัทก็ติดตั้งให้แล้วก็ถัดมาอีกเล็กน้อยนะครับผมเราก็จะเจอกับชักโครกนะฮะตัวนี้ลูกค้าใช้เป็นกาลานะครับผมพร้อมติดตั้งสายฉีดชำระนั่นเองนะครับผมถัดมาอีกเล็กน้อยฮะ ถัดมาอีกเล็กน้อยก็จะเป็นพื้นที่กั้นเปียกแห้งนะครับผมตัวนี้ฮะเราเนี่ยก็จะ ทำสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบ หกสิบเซนเลยนะครับผมเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้ำมันกระเด็นไปหาโซนแห้งนั่นเองครับอ่ะเข้ามาครับตรงนี้นะครับผมเราเนี่ยก็ติดตั้งฝักบัวนะครับผมไม่ใช่ rain shower นะฮะของหลังนี้ตัวนี้เราก็ standby เครื่องทำน้ำอุ่นไว้นะฮะสำหรับตัวนี้ก็เดี๋ยวลูกค้าจะมาติดตั้งทีหลังนั่นเองนะฮะส่วนด้านข้างนะฮะเราเนี่ยก็ทำเป็นช่องอ่าเอาไว้วางแชมพูอุปกรณ์ต่างๆได้เลยนะผม ในตอนที่เราอาบน้ำนะครับผมอ่าแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางอ่าไม้แขวนแขวนผ้านะครับผมไม้แขวนผ้าตรงนี้อ่าตรงนี้นะผมก็จะเป็นบันไดนะผมขึ้นไปชั้นสองนะซึ่งจะมี บันไดทั้งหมดสิบเอ็ดขั้นนะครับผมอ่ะตามผมมาเลย ทางขึ้นนะผมระหว่างทางขึ้นนะฮะก็จะมีราวราวจับกันตกนะผมทั้งสองฝั่งเลยนะผมตัวนี้นะผมต้องบอกว่า ทางบริษัทนะผมให้เป็นเหล็กกล่องทาสีดำนั่นเองนะครับผมอ่าส่วนลูกค้าเลือกเป็นสแตนเลสหรืออะไรเงี้ยจะเป็นส่วนต่างก็ว่ากันไปนะครับพอขึ้นมาชั้นสองนะฮะ พอขึ้นมาชั้นสองนะฮะระหว่างระหว่างนี้ฮะเราก็จะเจอห้องนอนห้องที่สองห้องนอนห้องที่สามซึ่งอยู่ด้านหลังแล้วก็ตรงกลางนะผมก็จะเป็นห้องน้ำนะผมอ่าก่อนที่จะไปดูห้องน้ำเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนด้านหน้าก่อนนะครับ ห้องนอนที่สองนะผมก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า เมตรเหมือนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเข้ามา ตรงนี้นะผมห้องนอนห้องที่สองมีความกว้าง สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า เมตรนะให้หน้าต่างเป็น บานเลื่อนนะเป็นเป็นบานเลื่อนสลับนะผมพร้อมติดตั้งเจ้า มุ้งลวดแบบนี้เลยนะครับผมป้องกันแมลงนะฮะแล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ ห้องนอนห้องที่สองนะผมก็จะติดกับระเบียงด้านหน้าซึ่งเราออกไป รับลมได้นะฮะตอนเช้านะนี่พอเปิดเข้ามานะฮะเราเนี่ยก็จะมาเจอกับโซนระเบียงนะผม ตามผมมาเลย ฮะ ระเบียงด้านหน้านะผมก็ดีไซน์ด้วย ราวกันตกเป็นเหล็กกล่องนะผมแล้วก็ตกแต่งเป็นเหล็กระเนียงอยู่ตรงนี้เลยนะผมแล้วก็มีไม้ระเนียงอยู่ด้านบนนะผมเพื่อที่จะให้รับกับตัวบ้านทาเป็นสีน้ำตาลนะนั่นเองนะครับผมอ่าสำหรับระเบียงตรงนี้นะผมก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สามจุดห้า เมตรแล้วก็ความลึกของเขาเนี่ยอยู่ที่หนึ่งเมตรนั่นเองนะผมเอาไว้สำหรับนั่งจิบกาแฟยามเช้าครับผม อ่าอีกอย่างหนึ่งห้องขนาดเท่านี้นะครับผมผมแนะนำเป็นเตียงนอนไซส์ห้าฟุตนะครับผมแล้วก็วางโต๊ะ ตู้เสื้อผ้านะครับผมเป็นสองบาทแล้วก็ตามด้วยโต๊ะเครื่องแป้งได้สบายเลยนะครับผมแบบวางได้แบบไม่อึดอัดนะครับผมไป เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำก่อนระหว่างระหว่างกลางจะเจอกับห้องน้ำนะครับผม ห้องน้ำนี้ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า เมตร ลึก หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับผม อ่าเรามาดูตรงนี้ครับตรงนี้นะผมก็ก่อเป็นท็อปด้านหลังนะครับผมสำหรับวางขวดแชมพูต่างๆได้นะครับผมอุปกรณ์ต่างๆได้เลยแล้วก็เลือกเป็นลูกค้าเลือกเป็น อ่างล้างหน้าแบบแขวนนะครับผมพร้อมติดตั้งก๊อกนะฮะแล้วก็ตัวกระจกเงานั่นเองนะครับผม ถัดมาเล็กน้อยก็ยังก็ยังจะเจอกับเจ้าตัวชักโครกนะครับผมตัวนี้นะฮะติดตั้ง พร้อม สายฉีดชำระนั่นเองนะครับ ระหว่าง โซนอาบน้ำของชั้นบนนะฮะโซนนี้เราจะสังเกตว่ามันก่อมาไม่เยอะเพราะว่าโซนด้านบนนะฮะลูกค้า อยากได้แบบครึ่งหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะให้มัน มีทางเดินที่แบบแบบไม่แคบมากนะเพราะว่าตัวนี้นะฮะมันจะรับกับตัวเสาเล็กน้อยนะครับผมส่วน โซนอาบครับเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆเลยครับโซนอาบก็จะติดตั้งเป็นฝักบัวนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับผมแล้วก็ standby เครื่องทำน้ำอุ่นตรงนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนด้านล่างนะครับผมก็จะก่อเป็นที่วางแชมพูสบู่นะครับผมครีมสระผมตรงนี้สบายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ standby เอาไว้ทำความสะอาดนะผมเป็นก๊อกนะเป็นก๊อกน้ำตรงนี้นะฮะเพื่อเอาไว้ล้างห้องน้ำนะครับผมอ่าโอเค เดี๋ยวเรานะฮะจะไปดูห้องนอนห้องสุดท้ายซึ่งจะเป็นห้องนอนที่สามอยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับผมนี่ครับห้องนอนนี้เป็นห้องนอนที่สามนะผมซึ่งจะมีความกว้างอยู่ที่ สามจุดห้าคูณสามจุดห้า เมตรเหมือนกันนะผมตรงนี้นะฮะเป็นห้องด้านหลังนะผมห้องนี้นะผมก็จะติดตั้งกระจกนะครับผมเป็นบานเลื่อนสลับสองบานพร้อมติดตั้งมุ้งลวดนะครับผมอ่าด้านบนนะฮะเราก็ standby อ่า สายแอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดลูกค้าอยากติดตั้งแอร์นะผมก็จะต่อสายไฟด้านบนได้เลยนะผมส่วนด้านหลังก็ติดกระจกนะผมเป็นบานเลื่อนสลับเหมือนกันพร้อมมุ้งลวดนะครับผมป้องกันแมลงนะฮะตอนกลางคืนครับ ห้องไซส์ขนาดนี้อย่างที่ผมแจ้งไป วางเตียงนอนห้าฟุตแล้วก็ตามด้วยตู้เสื้อผ้าสอง สองบานแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งนะครับผมได้ สบายเลยแบบ easy อ่ะอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวเรา ลงไปดูไอ้ห้องครัวกันแล้วก็โซนจอดรถด้านล่างนะครับผมว่าเป็นอย่างไรครับหลังจากที่เราเดินลงมาจากชั้นสองนะครับผมก่อนที่จะลงไปห้องครัวด้านล่างนะครับผมเราเนี่ยก็จะมาเจอกับบันไดนะครับผมทั้งหมดสามขั้นนั่นเองนะฮะผมเท่ากันกับหน้าบ้านนั่นเองครับอ่ะพอเดินลงมานะผมเราก็จะเจอกับ โต๊ะทานข้าวที่เป็นโต๊ะไม้นะผมเป็นแบบโต๊ะไม้แบบเก่าแก่มากเลยนะผมลูกค้าก็เตรียมที่จะเอามาจัดสรรในห้องครัวแล้วนะครับผมห้องครัวนะผมก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สามจุดห้าคูณสามจุดห้า เมตรนั่นเองนะผมแล้วก็จะมีประตูออกไปโซน โรงจอดรถแล้วก็ไปโซนด้านหลังหรือว่าซักล้างนั่นเองนะครับผม อ่ะตัวนี้นะผมก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวนะผมตรงนี้ทางบริษัทก็ดีไซน์ให้นะผมพร้อมติดตั้งกระเบื้องป้องกัน น้ำมันกระเด็นนะครับผมนี่น้ำมันกระเด็นนะครับผมติดตั้งขึ้นมาสูงหกสิบเซนติเมตรนะครับผมเวลาเราทำอาหารก็จะได้ไม่ติดคราบมันเวลาติดคราบเราก็ทำความสะอาดได้ง่ายนั่นเองนะครับผม ตัวนี้ทางบริษัทก็จะแถมเป็น อ่างนะผมอ่างล้างจานนะผมพร้อม ที่วางจานนะผมหนึ่งหลุมนั่นเองนะครับผมส่วนเตาแก๊สนะครับผมเตาแก๊สตัวนี้ทางบริษัทก็พร้อมติดตั้งให้แต่ว่าตัวเตาแก๊สเนี่ยจะเป็นส่วนต่างที่ลูกค้าจัดซื้อเข้ามานั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับนี่ฮะเดี๋ยวเราจะพอเปิดประตูออกมาจากห้องครัวแล้วนะครับผมเราเนี่ยก็จะมาเจอกับโซนซักล้างนะครับผมซึ่งโซนซักล้างตัวนี้นะผมเราเนี่ยก็จะปูกระเบื้องให้นะครับผมซึ่งจะมีความกว้างอยู่ที่ สามจุดห้า เมตรนะครับผมลึกประมาณ สอง เมตรนั่นเองนะผมก็ปูกระเบื้องแบบนี้ให้ สวยๆเลยนะเปิดประตูห้องครัวนะฮะเราก็จะมาเจอโรงจอดรถนั่นเองนะผมซึ่งโซนนี้นะผมก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สามจุดห้า นะผมความลึกของเขาอยู่ที่ หก เมตรเลยนะครับผมสามารถจอดรถได้แบบเต็มคันเลยนะครับผมอ่าแล้วก็ระหว่างอ่าโรงจอดรถนะเราก็จะ standby สายไฟนะผมพร้อมติดตั้งอ่าตัวกันน้ำนะผมเป็นบล็อกกันน้ำแบบนี้นะ กรณีที่ลูกค้าอยากล้างรถ ล้างรถแล้วก็ทำกิจกรรมตรงนี้ก็สามารถทำได้เลยนะผมเราก็ standby ไฟไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ส่วนโรงจอดรถตรงนี้นะครับผม ก็จะตกแต่งเป็นเสาแต่งแบบใหญ่นะผมแล้วก็ตัดด้วยสีนะโทนสีฟ้าเข้มนั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นสีฟ้าอ่อนๆแบบอ่อนไปโทนเทาเลยนะครับผมแล้วก็ตัดด้วยงานบัวนะครับผมทั้งหมดก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามเสานะครับผมด้านหน้าสองเสานะฮะแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น อ่าก่อตกแต่งเพื่อที่จะเป็น standby ของสายน้ำทิ้งต่างๆไปนั่นเองนะครับผม เป็นอย่างไรบ้างครับผมสำหรับการรีวิวบ้านหลังนี้นะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็น อี พี แรกสำหรับสำหรับผมเลยนะครับผมถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะกดกระดิ่งเพื่อให้แจ้งเตือนด้วยนะครับผม หลังหน้านะฮะผมจะพาท่านผู้ชมไปชมบ้านหลังในนะครับผมกดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ผมขอขอลาเพียงแค่นี้นะฮะสวัสดีครับผม